ไปต่อกันเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา จัดทีมใหม่เรียบร้อย รอบนี้เราจะเจอกับอืมอะไรดี เทียไม่หรือเนเลีย เนเลีย รอบนี้แลดูดวงไม่ค่อยดีนะสุ่มตัวมาได้แย่นิดนึงช่วงแรก เดี๋ยวใส่อะไรตัวอะไรนะตัวนี้จำชื่อไม่ได้ แครังนะ เขาว่าน่าจะสุ่มตัวไม่ได้เหมือนกันโอ้โหเราเริ่มมันดาวทองเลย รอบสองยังดาวเงินอยู่เลย ไม่น่าทันนะ damage ที่สังเกตมาส่วนใหญ่แล้วตีดาวทองไม่ทัน โอ้นี่เดียวเองชนะแล้ว โอ้โหสองดาวทอง รอบนี้เรามี damage แค่ตัวเดียวเองนะทันนะ ดวงไม่ดีรอบนี้ แต่ทำ damage ทันอยู่ คุณคนเดิมเลยที่ว่าเพิ่งสังเกตชื่อคาเมนไรเดอร์ดิเคด เออเพราะว่า รอบนี้เขาเอาไว้ข้างหน้าแล้วนะ เมื่อกี้เห็นแต่เขาไม่ได้ skill อะ แต่เขาน่าจะเอาอาวิกอันหนึ่งมา รอบที่แล้ว รอบที่แล้วเราชนะเขาไปดูมาดูกันว่ารอบนี้เราชนะหรือเปล่า นี่เขาน่าจะจัดใหม่หรือเปล่าเนี่ยเออเขาจัดใหม่จริงด้วย จะสู้ได้ไหมเอ่ย โอ้โหเขามี การันตีค่าด้วยนะอุ้ย ชนะไหม โดนสตันรัวๆชนะไหมชนะไหมโอ้น่าจะชนะนะเรื่องนี้ เกือบแพ้นะเขามีแบบว่าการันตีตาย เขาจัดทีมมาใช้ได้อยู่รอบนี้ ดวงเราไม่ดีด้วยแหละรอบนี้ตัวละครแบบดาวไปทองรอบสองนะ อือหือ ต่อไปคานะเหรอ คานะมีมงกุฎกันซีซี น่าสนใจอยู่นะหรือว่า ที อาร์ ดี อืมคานะเราไม่มีซีซีนะ ถ้าเข้าว่าเขามีแบบว่าโดน damage เราเพิ่มขึ้นหรือเปล่าแต่เรามี เลออนฮาร์สตันนี่หว่า อืม ทีมเดิมหรือเปล่านะจำไม่ได้เลยมีนี่ด้วย ไลก้า น่าจะแพ้นะ หมาป่ามันโกงตาแรกๆเดี๋ยวเพิ่มโล่รัวๆน่าเกลียด น่าเกลียดจัดๆดูรายการมันดาวทอง ดวงดีไปแล้ว ดาวอะไรน้อยๆอยู่เลยน้อยๆดาวน้ำตาลดาวเงิน น่าจะแพ้รอบนี้ดูทรงแล้ว ไม่มีภาพเลย อืม ไม่มีภาพชัยชนะ อืม คณะเราเราดูแลดูจะสู้ได้นะแต่เราแพ้ตั้นจากไลก้า โอ้ย อะไรติดคอ ดูไลก้าดาวเราม่วงบ้าไปแล้ว ดำมากมองอะไรไม่เห็น แพ้ตามเคย ไลก้าโกง รอบนี้เราชนะไปหรือแพ้ไปก็เสียแต้มอยู่ดีนะเพราะเราแพ้สี่รอบแล้ว เกิดมาโดนสตันรัวๆไม่ต้องหวังอะไรแล้ว โอ้ยแพ้ตาโลดเลย แพ้แพ้แบบไม่มีเขียวเลยแดงล้วน ไปรอบต่อไปเลยดีกว่า เนเรีย กับอารามิดอารามิดทีมเดิมเลยนะไม่เอาแล้ว เรารู้ชะตากรรมตัวเองแล้วเราแพ้ แต่ดวงรอบนี้ดวงไม่ดีด้วย ไม่ต้องหวังไปสู้เขาเลย รอบนี้น่าจะแดงให้สู้ ไปหาเนเรียเดี๋ยวทีมเดิมเลยนะจำ skin ได้ skin เคที่ใส่หมวกสวยรอบนี้ อืมก็น่าชนะตามเคยนะ ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาด ถ้ามีอะไรผิดแผนก็มาจากดวงเราที่สุ่มตัวไม่ได้นี่แหละ คานะมีอยู่ตัวเดียวตอนตาสามเนี่ย จะบ้าตาย ตัว damage หลักไม่มี ชนะอยู่ หายตัวไปก็ไม่มีปัญหาคานะตีได้ครับถึงจะหายตัวไป เพราะว่าติดคำสาปไปแล้วสาปมันกระจายไปทั่วนะ แพ้ห้ารอบรวดรอบนี้ชนะห้ารอบรวดแต้มเท่าเดิม ไม่ขยับ โหลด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  อืมอาชาเหรอ อาชาเออ ที ไอ ที อาร์ งั้นเหรออือฮึ อาชามันโกงไปหน่อยยังไม่ได้ลองเลย แต่รอบหลังน่าจะลองอยู่ ตอนนี้ขอเจอ ที อาร์ กัน โอ้รอบนี้เขาตีเร็วตีไม่ทัน โอ้โหดาวทอง น่าจะแพ้ว่ะ เกลียดอะไรกล้า <laughs> โล่มันเพิ่มเรื่อยๆ ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมตีเบาๆ พวกตัวละอื่นๆผมยังเป็นประดับเวลหนึ่งอยู่นะ ยังไม่ได้ปั้นอย่างที่บอกไป อืม การลำแบกรอบนี้ โอ้โห แล้วอะไรเนี่ย กองทัพ ซี อาร์ อย่างกับสู้กับบอท มันแรงไป ดวงสุ่มตัวเขาเยอะไปวันตัวทองเยอะเกิน แพ้แบบ หมดสิ้น ให้ตาย แพ้อีกแล้ว แย่จัง แย่จัง น่าเป็นปกติของคนเล่นทั่วไปนะ แพ้ชนะอะไรอย่างนี้ ทีมคานัก คานัก อาชา การลำ ไปทีมเดียวกันเลย คนนี้เราเคยเจอหรือยังเนี่ย จำไม่ได้ ใช่คนที่ใช้ขวานหรือเปล่า ใช่ ใช่คนที่ใช้ขวานรอบที่แล้วเราชนะนะ มาดูรอบนี้เราจะชนะหรือเปล่า ดวงออกตัวไม่ค่อยดี ก็อยากจะคาดหวังเลย อืม เกือบแพ้ แต่รอบนี้น่าแพ้เขาดาวทองแล้ว อืม คณะเขาได้ใส่ของไหมทำไมดาวทองเขาดูเบาจัง เราแค่ดาวเงินเองนะ แปลกๆนะ ไม่ได้ดูตัวของเขาด้วย เขาบิ้วอะไรมาเนี่ย ตัวบางๆ น่าจะชนะไม่ได้หรือเปล่า ดูทรงละ คณะมันน่าจะเหนือกว่านะ อืม น่าชนะแล้ว เรามีเกิดใหม่ด้วยนะ ตัว ตัวรอง อีกนิดเดียวก็สองพันแล้วจะขึ้นคิง นิดเดียวจริงๆดีกว่าขาดหนึ่งแต้มหน่อยเคยขาดหนึ่งแต้มอยู่โคตรจะหัวร้อนแล้วก็แพ้รัวๆเป็นอะไรที่เจ็บใจมาก ขาดสิบสามแต้ม ขอเจอทีมเล่นง่ายๆหน่อยครับพูดอะไรเนี่ย มี ทีมม้าเหรอม้าไม่เคยเจอเลย มีทีมม้า ซากุระแล้วก็อะไรนะ เบลิน่านะเบลิน่าตันเลย โอ้โหหนีเบลิน่าน้องมาเจอเบลิน่านี้ได้ป่ะ อืมสู้ได้อยู่ แต่รอบเนี้ย <laughs> รอบนี้แหละ จะแพ้หรือเปล่า ชนะได้อยู่นะ โอ้รอบนี้มากี่ตัวเนี่ยห้าตัวป่ะ บวกเงาด้วย หายหายเกลี้ยง มันมาพุ่ง ม้าเขาเยอะเกินไม่มีตัวยืนรับม้า ตัวยืนโดนทีเดียวตายหมด อืมน่าสู้ไม่ได้ เขาเอาตังค์มาจากไหนสุ่มตัวเยอะแยะเนี่ย ตัวเยอะโคตรเลย ของผมเนี่ยมันแค่ห้าตัวง่อยๆเขาไม่กี่สิบกี่สิบตัวเยอะเหลือเกิน แพ้แพ้สามรอบ โอ้ยไม่ชอบตอนแพ้เลยว่ะ อืม อาชาร์กเหรอ ชาร์กบนอาชาร์กล่างทีอากลาง ไม่ค่อยจะมีตัวเลือกเลยไหนลองอาชาร์กเลย บัฟมาโหดขนาดไหนเวทสองร้อยกว่าเลยนะ ลองดูกัน จะได้รู้ ถึงความโหดอาชาบอกที่ที่อะไรนะ อาชาบอกเคที่ จะคอมโบสตันรัวๆอะไรอย่างงี้คาโซ่แตก อืมรอบแรกชนะไปได้นะ เนี่ยเพราะเราไม่มีเตาทองตาสองนะมันเลยแพ้รัวๆเลย เดี๋ยวเราดูเขาเคซี่ยิงรัว ไม่ได้ตี จะบ้า รอบนี้มีตัว damage ตัวเดียว ได้ไหมได้อยู่ ถ้าตัว damage เราได้ตีนะก็น่าพอสู้ได้ รอบนี้เขามีตัว damage สองตัว ดาวทองสองดาวทองหนึ่ง damage เรามีแค่ตัวเดียวอีกแล้วอันนี้ตัวหนึ่งแค่ดาวเงิน สู้ได้ไหมเอ่ย โอ้โดน stun อุ้ย ดาวทองกับดาวเงิน เนื้อเนื้อชนเนื้อ นอนรอเลย <laughs> นอนรอไปคนดู คนดูครับนอนเลยครับ น่าจะอีกสักพักหนึ่ง นี่ขนาดเลือดเป็นปิ่ม <laughs> ยังนาน โอ้ รอบนี้ ชนะไม่น่าจะแพ้นะ ตัวเขาเยอะกว่า โอ้โห หายไปพริบตาชนะ แต่ถือว่ายังชนะอยู่ ชนะหนึ่งกับ หนึ่งกับสามสี่ได้สิบแต้ม นะครับ ถือพอสู้ได้อยู่นะ แต่ว่าแบบ ลากเลือดนิดนึง ชนะแบบฝืนๆ ขาดอีกยี่สิบแต้ม ขึ้นคิง ถ้าชนะห้ารวดแล้วเราขึ้นเลย อืม จินจูเหรอ จินจูมันน่าลองอยู่นะ จินจูสองทีม มีแต่พวกเลกาซี่โหดๆทั้งนั้นเลย ลองไว้ดูเดสู้ได้ปะ ทีมเรามันไม่ได้ดีด้วยไง ถ้าทีมดีพอมั่นใจน่าสู้ได้อยู่ทีมมันไม่ดีมันความมั่นใจไม่มี สุ่มมันเลยดาวเงินง่อยๆ ไม่ใช่ดาวเงินดาวทองแดง ทองแดงน้อยๆ รอบแรกน่าจะชนะอยู่ มีอาชาช่วยสตันนะ ตายเกิดสองรอบ <laughs> คิดมาได้ไงเลกาซี่แบบนี้ แต่ตายรอบหนึ่งนะไอ้ ตายรอบเดียวด้วย damage ไม่พอ กลับเป็นดาวทองแล้ว ดาว ดาวทองสองตัว หมดสภาพแล้วดวงไม่ดีแพ้อีก แพ้อีกแล้ว อืม ฮานะเราตีได้ไหม คนดู แต่มันเกิดสองรอบเลย เกิดเยอะเกิน กว่าตายแต่ละรอบเลือดเราก็เริ่มปิมๆแล้ว น่าจะแพ้ แพ้แล้วล่ะ ตีซับไปไม่มีผลนะ ตัวเขาไม่ได้เด่น damage ตัวเขาเด่นเกิดใหม่ เราตีเขาตายอยู่แล้วแต่เขาเกิดใหม่มาแล้วเขาไม่ได้โดน damage ไง เขารอจังหวะพักหนึ่งแล้วเขาทำ damage เราก่อนด้วยเห็นไหม ตอนเขาเกิดมาใหม่เขาจะทำ damage เราได้ทีนึงก่อนนั่นแหละที่โกงที่เกิดใหม่ คิดมาได้เลยครับสี่แบบนี้ทั้ง อี บี ทั้งโฮปนี่ ภาษาไทยนี่ เขียนว่าความหวังนะภาษาอังกฤษอะไรอีคลิปอะไรอีอีพีอะไรไม่รู้ อ่านไม่ออก การ์ดของอะไรนะ ของเมลนะครับ การ์ดความหวัง เขียนไทยว่าความหวังนะน่าเขียนภาษาอังกฤษเป็นโฮปไปเลยง่ายๆฮะอ่านอ่านยาก ทีมเนเรีย เบลิน่า ทีอาร์ น่าจะไปเนเรียนะผมว่า คนเดิมเลย หรือเปล่า คนเดิมทีมใหม่หรือเปล่า บิวใหม่บิวเวท หรือว่าบิวบิวเดิมจำไม่ค่อยได้ รอบที่แล้วน่าจะชนะนะผมว่าจำได้ รอบนี้มันชนะหรือเปล่ามาดูกัน น่าชนะอยู่นะรอบนี้ ยังชนะอยู่เรื่อยๆ โอ้ยรอบนี้แพ้โดนยิงรัวมาก เนี่ยมันไม่ยอมตีอ่ะ คณะมันเดินไม่ยอมตีเนเรียไปตีแทงเฉยงง โอ้อะไรวะ <laughs> หายตัวนานกว่าปกติปกติก็ต้องเดินแป๊บนึงก็จะตีเนเรียไม่ใช่เหรอ แพ้เลย แย่แย่แย่ แพ้บ่อยมาก ไม่เขียวดิ จากจะแบบว่าสิบสามแต้มจะขึ้นคิงเอา ไปไปลงลงไปไป ต่อไป เจออะไรต่อ เบลิน่าเหรอ หรือว่าอาชา เจอนี่อีกรอบเหรอ จินจู สงสัยผมตอนนั้นคงจะสิ้นหวังจัดจัด แพ้รัวจัด ไม่ทันได้กระตายเลยแพ้แล้ว รอบนี้ก็น่าจะแพ้ด้วยตัวนะ แต่ตัวเขาดาวไม่ค่อยเยอะ อืมแพ้อยู่ดี เกิดใหม่เรื่อยๆ ก็จะสิ้นหวัง รอบนี้ แพ้ห้าตาติดวันนี้ ดูแบบตรงหน้าใช่ มันติดที่บิวเราแย่ด้วยแหละรอบนี้ ดวงมันสุ่มตัวไม่ออกอะ ถ้า ทำปั้นทีมดาวออกมาดีๆนะสู้ได้นะผมว่า damage ไม่ใช่มันไม่พอนะมันพอแต่ว่า ดาวเรามันไม่พอ ตัว damage ก็ไม่พอด้วย แพ้อีกแล้วห้า แพ้ห้าตาติด แต้มลดเหลือน้อยกว่าเดิมอีกพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปนี้ ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ อี พี สอง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ